สวัสดีครับสำหรับคนที่เคยดูคลิปของผมนะครับ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ Electric D.I.Y นะครับ จะมานำเสนอวงจรล็อกการทำงานนะครับ โดยผมจะใช้ Selector หนึ่ง เอ็น โอ นะครับ หรือว่า Selector สอง Step นะครับ ในการเอามาใช้ร่วมล็อกวงจรนะครับ กับชุด Push Button นะครับ แล้วก็ Magnetic นะครับ ครับสำหรับเหตุผลที่ผมเลือกออกแบบวงจรล็อกการทำงาน ก็เพราะว่าในกรณีที่เรากด Push Button Start นะครับ หรือการ Start มอเตอร์ Start ปั๊มเนี่ยนะครับทำให้ชุด Control Magnetic ทำงานใช่ไหมครับ แล้วถ้ากรณีมีคนไปเผลอโดนหรือบิด Selector off ชุดการทำงานจะตัดวงจรทันทีนะครับ ผมก็เลยมีวิธีแก้ไขโดยการออกแบบวงจรล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้คนเผลอไปบิด Selector off นะครับ หรือไปกด Push Button off นะครับ แต่ถ้าเราต้องการ off จริงๆนะครับ เราก็ต้องทำฟังก์ชันให้มันสมบูรณ์นะครับ ถึงจะเปิดปิดวงจรได้ปกตินะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนวงจรกันเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่แหล่งจ่ายเลยนะครับนะครับ มาหาชุด Selector นะครับ Selector Switch นะครับ แล้วผมจะใช้ไปสั่ง Relay ผมจะกำหนดเป็น Relay อาร์ อาร์ นะครับ Relay Ready นะครับ คือถ้าเราไม่บิด Selector เนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะกด Start ได้นะครับ เมื่อผมบิด Selector นะครับ ไปทางพร้อมใช้งานนะครับ ผมก็จะใช้หน้า Contact ของ Relay อาร์ อาร์ ต่อวงจรนะครับ เพื่อ Standby ให้กับชุด Push Button Start นะครับ ก็คือ เอส หนึ่ง นะครับ Push Button Start ก็จะส่งสัญญาณไปหา Relay อาร์ เอส นะครับ ก็คือ Relay Start นะครับ แล้วก็จะขนานคำสั่งนะครับ ไปหา Push Button อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ เอส สอง นะครับ จะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็น Relay Stop นะครับ อาร์ เอส ที นะครับ Relay Stop แล้วก็ต่อนะครับ ไปผ่าน เอ็น ซี ของ Relay Stop นะครับ ลงมาผ่านหน้า Contact ของ Relay Start นะครับ อาร์ เอส แล้วก็ลงไปสั่งชุด Magnetic นะครับ ผมใช้เป็น เค หนึ่ง นะครับ แล้วก็ล็อกการทำงาน ด้วยหน้า Contact Magnetic เค หนึ่ง นะครับ หน้าตาวงจรก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานใน Wiring ก่อนนะครับ ก็คือถ้าเรายังไม่ได้บิด Selector นะครับ ไปฝั่งไหนนะครับ ไฟก็จะมาผ่านชุด เอ็น ซี ของ Relay Stop นะครับ แต่ก็จะไม่สั่งการไปไหนนะครับ ถ้าเรากด Push Button Start นะครับ อาร์ เอส ก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้บิด Selector นะครับ Relay อาร์ อาร์ ก็เลยไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าผมบิด Selector เพื่อต่อวงจรให้กับ Relay อาร์ อาร์ Relay อาร์ อาร์ ก็จะต่อวงจรให้กับชุด Start และก็ชุด Stop นะครับ ถ้าผมกด Start นะครับ Relay อาร์ เอส ทำงานนะครับ Relay อาร์ เอส ก็จะสั่งต่อวงจร Magnetic เค หนึ่ง ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็จะล็อกตัวมันเอง แล้วถ้าผมกด Push Button Stop นะครับ เอส สอง Relay อาร์ เอส ที ก็จะทำงานนะครับ อาร์ เอส ที ก็จะตัดวงจร control นะครับ แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่ผมเอาแบบนี้ก็คือถ้าผมบิด Selector ต่อนะครับ Relay อาร์ อาร์ ทำงาน Relay อาร์ อาร์ ก็จะต่อวงจรให้กับ Push Button Start นะครับ และ Stop ถ้าผมกด Start Relay Start ทำงานนะครับ Magnetic เค หนึ่ง สั่งล็อกวงจรนะครับ แล้วถ้าผมบิด Selector Off นะครับ Relay อาร์ อาร์ หยุดการทำงานนะครับ หน้า Contact จากผมจะไม่สามารถกด Stop ได้นะครับ แล้ววงจรก็จะไม่หยุดการทำงานนะครับ เพราะว่า Relay อาร์ เอส ที ยังเป็นหน้า Contact เอ็น ซี อยู่นะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะสามารถกด Start หรือ Stop ก็ได้นะครับ แต่วงจรก็จะไม่หยุดนะครับ จะสั่งทำงานตลอดนะครับ จนเมื่อเราบิด Selector คืนนะครับ ในตำแหน่ง เอ็น ซี นะครับ Relay อาร์ อาร์ ทำงานครับ Relay อาร์ อาร์ กลับมาต่อวงจรให้กับชุด Start และชุด Stop นะครับ เมื่อผมกด Stop นะครับ อาร์ เอส ที ก็จะหยุดการทำงาน ก็เป็นอันจบฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ในวงจรจริงให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้ผมต่อวงจรรอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูเลยนะครับ ครับ สับฟิวส์แรงจ่ายนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ lamp off นะครับ ติด magnetic ยังไม่ทำงานนะครับ ในกรณีที่ผมบิด selector off เนี่ย โดยหลักจะไม่สามารถกด start และก็ stop ได้นะครับ แต่ถ้าผมบิด selector จะสังเกตเห็นว่า relay อาร์ อาร์ นะครับทำงานแล้วนะครับ ก็คือ relay ready นะครับ ถ้าผมกด push start นะครับ จะสังเกตเห็นว่า relay อาร์ เอส ทำงานนะครับ นะครับ magnetic ทำงานนะครับ lamp โชว์สถานะ run นะครับ แต่ถ้าผมกด push off นะครับ สังเกตเห็น relay อาร์ เอส ที ก็จะติดนะครับ สั่งหยุดการทำงานของ magnetic นะครับ คอนเซปต์ที่ผมต้องการก็คือ เมื่อเราบิด selector แล้วกด start แล้วเราเผลอไปบิด บิด off นะครับ หรือเราไปกด stop จะไม่สามารถหยุดวงจรได้นะครับ เพราะผมได้ทำการล็อกวงจรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะกด stop แน่นอนครับ เราต้องบิด selector ไปทางขวานะครับ ก็คือที่เราออกแบบไว้ ฝั่งขวาคือสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเรากด start แล้วบิดไปฝั่งซ้าย off วงจรนะครับ ชุด starter ยังทำงานอยู่นะครับ แต่ control จะไม่หลุดนะครับ จะหลุดได้ก็ต่อเมื่อเข้าฟังก์ชันที่สมบูรณ์ของมันนะครับ ครับผม ข้อดีของวงจรล็อกการทำงานก็คือถ้าเราไปกด start นะครับ เราก็บิด off ไว้นะครับ เผื่อคนที่ไม่รู้ จะมาเผลอ stop ของเราก็จะไม่สามารถหยุดการทำงานของเราได้นะครับ แต่ถ้ากรณีฉุกเฉินจริงๆก็อาจจะต้องมีการเพิ่ม emergency stop เข้าไปหนึ่งตัวนะครับ เพื่อหยุดการทำงานในกรณีที่ฉุกเฉินสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับ แต่ถ้าคนที่เขารู้วงจร เขาก็จะมาทำฟังก์ชันให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็กด stop ก็วงจรก็สมบูรณ์นะครับ ตามที่เขียนไว้ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ Electric D.I.Y ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ